ส่วน Night Session คืนนี้นะครับมุมมองจะเป็นอย่างไรเราไปพูดคุยครับกับคุณพรรณงาม อารยวุฒิครับผอ.ฝ่ายวิจัยจาก Classic Gold Futures ครับคุณพรรณงามสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับดูทองคำนะฮะเมื่อคืนดีดขึ้นมามีแรงซื้อกลับเข้ามาแต่ว่าวันนี้จะมีการประชุมทางด้านของ FOMC ด้วยประเมินยังไงดีครับ
ค่ะ ตอนนี้ราคาทองคำก็เริ่มมีสัญญาณของการสะสมกำลังแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็แกว่งตัวอยู่ในระดับ 1,215 ถึง 1,255 มาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็จะเห็นว่ามีการทำจุดต่ำสุดที่ยกตัวสูงขึ้นกว่าจุดต่ำสุดเดิมนะคะ ก็ทำให้มีโอกาสที่จะ ในระยะสั้นก็ดูแนวโน้มดีขึ้นนะคะ
ครับ
ส่วนการประชุม FOMC ของเฟดนะคะ ก็คงไม่มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์นะคะ ก็คาดว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยในระดับนี้ต่อไปนะคะ ส่วนการที่จะลดมาตรการ QE หรือไม่เนี่ย นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ยังมองว่ามีโอกาส 50-50 นะคะ เพราะว่า ตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะคะในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
แต่อัตราการว่างงานอยู่ที่ระดับ 7% เนี่ยก็ยังห่าง กว่าเป้าหมายที่ 6% อยู่ค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็
ครับ
อาจจะมีการปรับลดหรือไม่เนี่ยก็ต้องติดตามดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหากว่า ไม่ปรับลดเนี่ยน่าจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นได้นะคะ ก็จะมีโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่ะ
ครับ
ถ้าหากว่าไม่ปรับลด QE ในครั้งนี้นะคะ
ครับถ้าทางกลับกันล่ะครับมีการปรับลดมาจริงๆคลาสสิกโกประเมินยังไงดีฮะ
ส่วนถ้าหากว่ามีการปรับลดลงมาเราก็ยังมองว่าราคาทองคำไม่หลุด 1,200 นะคะ
ครับ
ค่ะ มองแนวรับที่บริเวณ 1,210 กับ 1,200 ไว้นะคะ ถ้าหากว่าปรับตัวถ้าหากว่าเฟดมีการปรับลด QE นะคะ
ครับถ้ามองสั้นๆคืนนี้แหละครับใน session แนวรับแนวต้านเท่าไหร่ดีครับ
ค่ะสำหรับคืนนี้นะคะยังรอผลการประชุมอยู่ เพราะฉะนั้นก็ยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะคะ แนวรับแรก
ครับ
1,235 แล้วก็ถัดมา 1,225 นะคะ ถ้าหากว่าเป็นทองคำแท่งก็อยู่ที่ 18,860 แล้วก็ถัดมา
ครับ
18,690 นะคะ ส่วนแนวต้านที่บริเวณ 1,250 แล้วก็ถัดมา 1,260 นะคะ ถ้าเป็นทองคำแท่งก็ 19,090 แล้วก็ 19,200 ค่ะ แล้วก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้านสำหรับคืนนี้นะคะ
ครับภาพสั้นๆเทคนิคก็แปลว่ามีการดีดกลับขึ้นมาได้บ้างใช่ไหมฮะเป็นการสะสมกำลังแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ทางเทคนิคก็เริ่มมีการสะสมกำลังแล้วนะคะ
ครับ
ก็มองว่าน่าจะอยู่ในโซนนี้ได้นะคะ
ครับขยับมาดูที่ตัวของ SET50 หน่อยครับวันนี้เห็นการ rebound ขึ้นมาเช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าพรุ่งนี้แหละครับประเมินยังไงดีฮะ
สำหรับSET50 ในตอนนี้นะคะ มีการ rebound ขึ้นมา แต่ว่าก็มองว่าปัจจัยทางด้านการเมืองเนี่ยยังการเมืองในประเทศนะคะยังกดดันในเรื่องของตลาดอยู่ เพราะฉะนั้นการดีดขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะไม่ถาวรนะคะ
ครับ
ก็อาจจะมีการปรับตัวลดลงได้อีกนะคะ เพราะฉะนั้นพอร์ตที่เปิด long ไว้ในช่วงต้นทุนประมาณ 900 ต้นๆนะคะ ถ้าหากว่า
ครับ
ดีดขึ้นมาที่ 915 หรือว่า 920 เนี่ยก็ปิดทำกำไรไปก่อนนะคะ
ครับ ถ้าดูการดีดกลับเข้ามาที่ไม่ถาวรแบบนี้นะฮะเข้าเปิด short ได้ไหมครับ
ค่ะหรือว่า พอร์ตว่างนะคะ ก็รอดู 920 ไม่ผ่านนะคะ 915 920 ไม่ผ่านก็อาจจะเปิด short ได้ค่ะ
ครับดูแนวรับแนวต้านพรุ่งนี้เท่าไหร่ดีครับ
แนวรับที่ 900 แล้วก็ถัดมา 900 895 นะคะ ส่วนแนวต้านก็ที่ 915 920 แล้วก็ 925 ค่ะ
ครับถ้าดูในเรื่องของการประชุมเฟดแล้วครับมีผลไหมฮะต่อตัวของ SET50 ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มีผลในเรื่อง QE ออกมาครับ
สำหรับ ในเรื่องของตลาดหุ้นเนี่ยนะคะ ก็คือตลาดหุ้นเนี่ยทั้งสหรัฐแล้วก็ในตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยก็ปรับตัวลดลงรับข่าวในเรื่องของความกังวลว่าจะลดมาตรการ
ครับ
QE เนี่ยมาค่อนข้างมากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่ลด QE เนี่ยก็จะช่วยหนุนทั้งตลาดหุ้นดาวโจนส์แล้วก็เซ็ต50ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่ามีการปรับลดลงมาเนี่ยก็คาดว่าไม่น่าจะส่งผลลบต่อตลาดหุ้นมากนักนะคะ
ครับก็แปะกับ
แต่ประเด็นเรื่องการเมืองในประเทศเนี่ยยังกดดันอยู่ ถ้าหากว่าไม่ลด QE เนี่ยตลาดหุ้นดาวโจนส์ปรับขึ้นนะคะ แต่ว่าเซ็ต 50ของเราก็อาจจะขึ้นได้ไม่มากนักนะคะ
ครับ ถ้าสมมุติว่าตอนนี้ดูการเหวี่ยงทั้ง SET50 ทั้งตัวทองคำแนะนำยังไงดีครับอันไหนมีความปลอดภัยที่จะนั่งคุณมากกว่ากันฮะ
สำหรับตอนนี้ดูว่าราคาทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะ เริ่มส่งสัญญาณการสะสมกำลังแล้วนะคะ
ครับ
ก็ดูว่าถ้าหากว่า เกิดมี แรงเทขายนะคะ แล้วก็ร่วงลงมาไม่หลุดบริเวณ 1,215 นะคะ เราก็ยังมองว่าน่าจะเข้าไปสะสมได้ แล้วบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่มี ต้นทุนของการผลิตทองคำอยู่ณบริเวณนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ก็น่าจะสะสมแล้วก็ปิดทำกำไรที่บริเวณ 1,250 1,260 นะคะ ก็คือ
ครับ
มองว่าถ้าลดลงมาแรงๆก็ ไม่หลุด 1,215 น่าจะเข้าไปซื้อได้ค่ะ
แต่ว่าทองคำน่าจะเดาทางได้ง่ายกว่านะช่วงนี้
ค่ะ น่าจะเดาทางได้ง่ายกว่าเซ็ตค่ะ
ครับ ได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณพรรณงามนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จากคุณพรรณงามอารยวุฒินะครับจาก Classic Gold Futures นะครับก็ช่วงนี้